ถนอมนี่มัน เป็นปี้ของคนนี่แล้วมัน ไปตายปุ่นแมวซ้อน
เดี๋ยวนะขอโทษครับ เดี๋ยวนะเอาทำไมใจเย็นๆ
ปุ่น
ไอ้ปานไอ้แดงเป็นพี่น้องกับถนอมศรี
ปานแดง
คำดวงดาว
นี่เนาะ
คนที่จื่อถนอมศรีคำดาวเปิ้นเคยเป็นครูอาสาเป็นครูสอนติด
อยู่ตรงดอยมั้งเงียมนี่เป็นน้อง
เป็นน้องของถนอม
จ้ะ
แม่นแล้ว
อ๋อผมอยากไปหาเปิ้นเนี่ยป่อเขาเนี่ยจะได้ดีผมอยากไปอู้กับเปิ้น
แม่เงี่ยม ตอนเนี้ยเขาบวชเป็นพระอยู่ที่จังหวัดสุพรรณแล้วเขาอยากตามหาแม่เขาให้ชื่อมาชื่อถนอมศรีคำดวงดาวพ่อชื่อนายสิงห์แม่ชื่อนางคำอะค่ะ
ค่ะ
ใช่แม่เงี่ยมพอจะทราบเบาะแสไหมพอดีตอนเนี้ยหนูอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่อยากขอไปคุยกับแม่เงี่ยมอะค่ะ
คือว่าแม่เนี่ยจื่อ ไอ้ก็ถนอม
ถนอม
ถนอมศรีคำดวง
ศรีคำดวงดาว แต่ว่าในทะเบียนราชในใบเกิดของเปิ้นเนี่ย บ่ได้ใส่จื่อแม่ไว้ แต่ว่า
อ๋อ
ใส่แต่จื่อของ
เมียใหม่พ่อ
พ่อ
ใส่จื่อเมียใหม่แม่เลี้ยง
อ๋อ
ถนอมศรีคำดวงดาวเอาไปใส่จื่อของปีสาวปุ่นในใบเกิดของปีสาวจื่อป่อแต้แม่แต้เอาไปใส่ของปีสาวปุ่น
อืมแล้วของเขามามี
เฮา มามีครับ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า